ทำซ้ำอีกรอบหนึ่งนะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกเอนตัวลงทางด้านซ้าย เอามือซ้ายจับปลายเท้าซ้าย วาดมือขวาจับปลายเท้าซ้าย จับกันได้แล้วเราบิดลำตัวขึ้น ตามองขึ้นทางด้านบน ค้างท่า3ลมหายใจเข้าออก 3 2 1 จากนั้นหายใจเข้าเราวาดแขนขึ้น หายใจออกเราคลายท่า คราวนี้เราสลับขา พยายามกระดกปลายเท้าขวาเข้าหาหน้าแข้ง หายใจเข้าวาดแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกเอนตัวลงทางด้านขวา เราพยายามเอาศอกขวาวางไว้หน้าหัวเข่าก่อนก็ได้ แล้วก็เอามือจับปลายเท้าไว้ แล้วเราค่อยๆบิดลำตัว ค่อยๆกดมือซ้ายจับปลายเท้า ถ้าจับไม่ได้ก็วางไว้แค่นี้แล้วบิดลำตัวมองขึ้น ค้างท่า3ลมหายใจ นับ3 2 1 จากนั้นช้าๆ หายใจเข้าวาดแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกเราคลายท่า อีกรอบหนึ่งนะ หายใจเข้าวาดแขนทั้งสองข้างขึ้น กำหนดลมหายใจเข้าออกนะ หายใจออกค่อยๆวางศอกขวาลงหน้าเข่าขวา จับปลายเท้าขวา บิดลำตัวเอามือซ้ายจับปลายเท้าขวา ตาเรามองขึ้นทางด้านบน หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ นับ3 2 1 จากนั้นหายใจเข้าเราวาดแขนทั้งสองข้างขึ้น ยืดกระดูกแนวสันหลัง หายใจออกคลายท่า